สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC ของคุณครูแมวเหมียวนะคะ ทักทายสายๆของวันที่ 28 นะคะธันวาคม 2567 นะคะ 28 29 30 31 อีก 3 มื้อ <laughs> 3 วันก็เข้าสู่ปีใหม่นะคะ ดีใจที่หลายๆคนบอกว่าลูกหลานสิมาครูแมวเหมียวก็ดีใจนำพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ได้เจอครอบครัว เจอลูกเจอหลานเนาะกลับมาจากต่างจังหวัด แต่จังใดก็ให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ ไปเบิ่งคลิปหนึ่งเนาะโอ้ประทับใจเด้ เห็นน้องฮักแพงเพิ่นทำความสะอาดบ้าน จัดเก็บบ้านเนาะเมื่อมีโอกาสได้กลับมาทางเฮือนทางซานพอเติงตกแต่งเฮือน จัดบ้านจัดซองโอ้นะคะบ่ได้ว่าเป็นไผเด้อคือคุณครูคือกัน ตื่นเช้าขึ้นมาสิ่งแรกที่อยากเฮ็ดก็คือจับไม้กวาดล่ะ ปัดกวาดเช็ดถูว่าฝุ่นมันก็หลายเนาะมื้อนี้แฮ่งเปิดหน้าต่างหลายเนาะเพราะว่าทำความสะอาดให้มันแห้งให้มันระบายปัดเป่าสิ่งอะไรก็ชั่วร้ายสิ่งบ่ดีส่งท้ายปีเก่าเพื่อเข้าสู่ปีใหม่อย่างสดใสสดชื่นเนาะค่ะเอาสิ่งดีๆเข้ามาให้กับครอบครัวนะคะ หลายๆคนก็สิเป็นจั่งซั้นถ้าลูกถ้าหลานครูๆก็ท่าคือกันนั่นล่ะว่าหลานสิมาก็บ่ก็แต่เขาสิมาบ่มาก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะก็เตรียมจัดเรือนเฮ็ดสวนดอกไม้ก็งามงามเลยค่ะมีดาวรุ่งดาวเรืองดอกไม้สีสัน <laughs> เข้าฤาษีนี่อย่างงามเลยนะคะก็เป็นฉากสำหรับการเว้าของคุณครูสวนหย่อมครูจะมีอยู่ 1 2 3 จุด 4 จุด 5 จุด 6 จุดนะคะ ที่จัดเป็นหย่อมๆเนี่ยงามแล้วสำหรับคนใหม่ก็ได้มักถ่ายรูปเซลฟี่นี่ก็โอ้ยมีหม้องถ่ายรูปหลายเด้ <laughs> หาเวียกให้เจ้าของ เพราะว่าอยู่บ้านก็บางทีก็จักสิเฮ็ดหยังเนาะยามมื้อคืนยามค่ำก็เช็กหั้นเช็กนี่ติดตามศิลปิน ติดตามข่าวคราว เห็นข่าวอันหนึ่งก็โอ้ยเนาะค่ะที่เพิ่นมีคอนเทนต์เขาเจ้าเป็นยูทูบเบอร์คือกันกับพวกคุณครูเนาะเฮ็ดคอนเทนต์แบบรังแกคนอื่นนี่เราก็โอ้ยอ่อนใจนะคะ คุณครูนี่เว้าซื่อๆซะอันแนวมันบ่ม่วนหมู่ฟังแล้วบ่ระรื่นหูนี่ก็บ่อยากเว้าออกจากปากเดะถ้าเกิดสมมุติว่ามื้อใดมื้อหนึ่งลูกหลานของคุณครูมาเบิ่งคลิปแล้วโอ้ย แม่หรือยายคือเว้าบ่ม่วนแท้จั่งซี้นะคะเราก็อยากให้เห็นเพิ่นเห็นภาพลักษณ์ของเราดีๆ เพราะว่าเราก็นับมื้อแก่เฒ่าลงไป อันใดมันบ่ดีบ่งามเราก็บ่อยากเว้าเดะเนาะแม่นบ่ล่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะตื่นขึ้นมาก็อยากได้คำม่วนๆคำดีๆ มาเบิ่งเจ้าของก็เออพอได้แยงโอ้บ่งามปานใดก็คือจั่งเว้าม่วนเนาะใจดีอารมณ์ดีแบบนี้ ก็ดีใจกับน้องฮักแพงเด้อค่ะเด้อที่ผลหยังก็ผลรางวัลเขาเอิ้นว่าหยังก็รางวัล New Gen น้องใหม่บ่สิบ่คะน้องใหม่ซั้นบ่น้องใหม่เนาะ New Gen คือน้องใหม่น้องใหม่ของรอบปี ที่เพิ่นก็ติดชื่อติดโผในรางวัลของการเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ที่ ที่มี FC ฮักแพงนะคะบ่ว่าจะเป็นด้านหน้าเวทีหรือกระทั่งโลกออนไลน์จักชื่อรางวัลหยังก็ครูก็ลืมเนาะค่ะเพราะเบิ่งอยู่กับติดชื่อของเพิ่นมีน้องโซเฟียนำมีน้องฮักแพงนำ ก็ถือว่าเขามาอยู่วงการของหมอลำ ได้บ่ทันถึงปีเนาะวันที่25มกราคมเนาะค่ะที่เพิ่นจะครบรอบ1ปี มาลัยแสนแตกเลยแสนไปแล้วก็ดีใจนำเนาะด้วยความฮักความแพงเพราะว่า หลายๆคนหลายๆท่านก็ว่าในวงการนี่ก็ ด้วยความชื่นชอบซะก่อนได้แม่นบ่มักที่อยากจะมาเป็นศิลปินหนึ่งล่ะพื้นฐานครอบครัวอาจจะอยู่ยากลำบากแหน่ก็ได้พรสวรรค์ ที่ฟ้าเพิ่นประทานมาเป็นเสียงเพลงทำมาหากินพาครอบครัวพาพ่อพาแม่สร้างแปลงเรือนแปลงซานมีเงินมีคำใช้เห็นบ่คะกินอยู่ก็สำบายขึ้นนี่ก็คือสิ่งที่เราเห็นพ่อแม่ FC เพิ่นก็อุ้ยฮักแพงหลายเนาะ <laughs> ฮักแพงหลายผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเด้อเนาะ บ่ไปไสกูไปเหมียวไหลก็บ่มีฮอดผู้ใดมาให้กำลังใจข้าจะไปเฝ้าลูกสาวเพิ่นอันนี้ก็บ่ได้ว่าคุณครูก็ไปเฝ้าคือกันมีหลายเครื่อง <laughs> เจ้าของไลฟ์ก็ไลฟ์ไปนำบางทีก็แอบไปเบิ่งเพิ่นคือกันนะคะด้วยความฮักความแพงเห็นการเติบโตของเพิ่นดีใจนำ ผลรางวัลที่เพิ่นเอ่ยเพิ่นกล่าวพร้อมกับน้องโซเฟียนำก็ดีใจ ดีใจเพราะว่าเพิ่งเข้าสู่วงการก็ได้มีโอกาสแบบนี้ถึงแม้จะบ่หยังก็บ่ทันได้แบบโด่งดังมากมายแต่ก็ถือว่ามีโผนำกันกับเพิ่น นะคะ <laughs> แปลงเรือนก็ท่าเบิ่งคือกันสิได้เรือนหลังใหญ่ๆตอนใดนะคะก็ดูแลกันไปด้วยความฮักความแพง ให้สุขภาพเพิ่นแข็งแรงคือกันเด้อครบรอบ1ปีก็ถือว่า เพิ่งมาก็ประสบความสำเร็จพ่อแม่ FC อู้ยหลายๆๆโดยเฉพาะพ่อชายทั้งหลายแหล่เพิ่นนี่หลายฮักหลายคักหลายแน่ผ่านทุกสิ่งทุกอย่าง จากการ เว้าบ่ดีบ่ม่วนแต่ก็ถือว่าน้องนี่เข้มแข็งที่สุดคุณครูก็เข้มแข็งไปนำกันเด้ <laughs> ดราม่ามาคือกันเดะดราม่านะเคียงข้างกันไปแต่ว่าก็สิบ่ได้หนักหนาปานเพิ่นเพราะว่าเราหนึ่งแล้วเราเป็นผู้ใหญ่บรรลุภาวะในทางความรู้สึกได้แต่บางทีก็ยังมีแบบเคืองๆบ้างแต่ว่าก็บ่เป็นหยังก็ถือว่า มันก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะจั่งใดก็ ให้น้องฮักแพงอยู่ครองอกครองใจพ่อๆแม่ๆ FC เฮ็ดแบบนี้ตลอดไปยิ่งๆขึ้นให้มีหยังก็ผลงานดีๆเด่นๆดังๆออกมาให้พ่อแม่เพิ่นได้มีความสุขได้มีรอยยิ้มนะคะก็ถือว่าที่ผ่านมาเกือบจะ1ปี ประสบความสำเร็จในระดับของน้องฮักแพงครูแม่ก็ยังดีใจว่าอย่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้เว้าถึงได้มีโอกาสได้เห็นได้พ้อได้หอมแก้มมาเรียบร้อยนะคะ <laughs> จั่งใดก็มีโอกาสมาสกลนครจั่งใดก็ได้พ้อกันใหม่คราวก่อนมันหนาวแรงไปบ่ได้อีหลีเด้อนางเด้อ เอาไว้พ้อกันอีกทีหนึ่ง ก็จั่งใดก็ขออวยพรให้พ่อๆแม่ FC ของน้องฮักแพงทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ฟังคลิปนี้ หรือบ่ทันได้ฟังที่เคยไปเป็น FC ของคุณครูก็ขอให้โชคดีมีชัย เดินทางปลอดภัย มีความสุขกับครอบครัวนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ
อดทนเอาเด้อถ้ามาพบเจอเรื่องราวบางอย่างก้าวเดินต่อไปให้สุดทาง ทางที่เดินไปไม่ง่ายไม่รู้ หนทางยังไกลก้าวเดินต่อไปด้วยใจสู้ ผิดพลาดพลั้งไปให้เป็นครู คิดถึงคนอยู่รอคอยข้างหลัง อยู่วงหมอลำร้องลำหนูยังไม่เก่ง เป็นทั้งแดนเซอร์และร้องเพลง ฝึกร้องลำไปอย่างที่ใจหวัง มากมายปัญหาหลายเรื่องหลายราวเข้ามาประดัง FC พ่อแม่ช่วยเติมพลัง พอให้หัวใจหนูบ่ขาดตรง ว่าศิลป์หมอลำ ขอจำทุกอย่างที่สอน กลอนซอยขึ้นฉากทุกตอน ครูสอนครูเสริมครูส่ง ฟ้อนร้องลำเพลิน ตั้งใจจะไม่พะวง คนงามโนนแพงบ้านทง สาวน้อยเมืองเซเลมาตามฝัน สัญญาเอาไว้จะขอตั้งใจฝึกฝนเรียนรู้ FC ช่วยค้ำช่วยชู รับหนูเอาไว้เป็นลูกเป็นหลาน อยู่บนเวทีตั้งใจเต็มที่สร้างสรรค์ผลงาน สาวเมืองร้อยเกินตั้งใจมั่น ขอฝันให้ไกลและไปให้ถึง ว่าศิลป์หมอลำขอจำทุกอย่างที่สอนกลอนซอยขึ้นฉากทุกตอนครูสอนครูเสริมครูส่ง ฟ้อนร้องลำเพลินตั้งใจจะไม่พะวง คนงามโนนแพงบ้านทงสาวน้อยเมืองเซเลมาตามฝัน สัญญาเอาไว้จะขอตั้งใจฝึกฝนเรียนรู้ FC ช่วยค้ำช่วยชูรับหนูเอาไว้เป็นลูกเป็นหลาน อยู่บนเวทีตั้งใจเต็มที่สร้างสรรค์ผลงานสาวเมืองร้อยเกินตั้งใจมั่นขอฝันให้ไกลและไปให้ถึง